สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมรอตุลา ภูมิใจนำเสนอวิธีศึกษาหรือวิธีดูพระสมเด็จวัดระฆัง ตอนนี้เป็นตอนที่ 1 ประจำวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2564 ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้สำหรับผมแล้วผมบอกทุกท่านได้เลยว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ของแท้แต่ท่านอย่าเพิ่งเชื่อผมครับ ผมจะอธิบายว่าทำไมจึงแท้ครับ ก่อนอื่นนะครับต้องทำความเข้าใจว่าเรื่องพระสมเด็จระฆังนั้นมีมากมาย ทุกท่านต้องวางเอาไว้ก่อนนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีความรู้เรื่องใดเรื่องมวลสาร เรื่องสร้างไปแจกไป ขอให้ท่านวางเอาไว้ก่อนครับ ท่านฟังอย่างเดียว ท่านไม่ต้องโต้แย้ง ฟังวิเคราะห์ดูภาพ สิ่งที่เราจะเรียนรู้ได้ดีที่สุด ว่าเป็นพระแท้หรือไม่ ต้องมีหลักฐานการสร้างครับ ต้องมีหลักฐานการสร้าง เรามาเริ่มกันที่หลักฐานการสร้างนะครับ และจะนำไปสู่ว่าทำไมพระองค์นี้จึงเป็นพระแท้นะครับ หลักฐานการสร้าง นี่ครับ ทำไมจึงเป็นหลักฐาน พระสมเด็จวัดระฆังสร้างโดยสมเด็จพระยันโตพรหมรังสี อดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพมหานคร ท่านมีอายุอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 ถึงรัชกาลที่ 4 และต้นสมัยรัชกาลที่ 5 สำหรับพระองค์นี้ครับ เก่าถึงยุคไหม ตัวหนังสือเนี่ยครับ 2404 และคำว่าขรัวโตเนี่ยเป็นของแท้เก่าตั้งแต่ปี 2404 หรือไม่ นี่แหละครับ เราต้องมาวิเคราะห์กันว่า พระองค์นี้เก่าและสร้างมาสมัยสมเด็จพระยันโตจริงหรือไม่ เริ่มต้นกันตรงนี้นะครับ เราได้อะไรครับ จากพระองค์นี้ เป็นปูนครับ ดูขอบพระครับ ขอบพระปูนครับ ปูน ปูนปั้น ลงรักปิดทอง นี่คือศิลปะ งานปูนปั้นลงรักปิดทองครับ ถ้าคนที่ทำงานที่กรมศิลปากร และมีความรู้เรื่องการเรื่องช่างจะทราบว่านี่คือรัก เป็นปูนปั้น และทารักเอาไว้ นี่ครับเราจะได้ดูกันว่า สิ่งนี้ครับ ดำๆเนี่ย น้ำตาลเนี่ยมันคือยางรัก ที่สกัดจาก ต้นรัก เอาละครับ ดูตามนะครับ สำหรับตอนนี้เป็นคลิปสั้นๆ เพื่อให้รู้ว่านี่ครับคือ หลักฐานการสร้าง ยังไม่ต้องเชื่อตามนะครับ ยังไม่ต้องเชื่อ ค่อยๆฟังไปทีละตอนครับ นี่ครับ หลักฐานการสร้าง ไม่ต้องดูพิมพ์พระนะครับ เรายังไม่ต้องดูพิมพ์พระ ท่านสร้างพระไว้มากมายนะครับ เรามาดูแค่ว่า พระองค์นี้สมควรเป็นหลักฐานการสร้างจริงหรือไม่ครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ